ด้กล้องติดบ้าน อย่าซื้อมั่วครับซื้อของแท้แต่ชัวร์ดีกว่าครับกับตัวนี้เลยนี่เลยครับกล้องตัวนี้ครับคือ Denso IP Twin นะฮะอย่างที่ผมบอกไปกล้องวงจรปิดตัวนี้ไม่ใช่สอดแนมรูอย่างเดียวนะมันใช้ติดบ้านก็ได้หรือว่าติดตามร้านก็ได้นะครับและที่สำคัญกล้องตัวนี้เนี่ยกล้องตัวเดียวมีถึง2เลนทุกคนตัวนี้นะฮะเป็นเลนฟิกซ์หนึ่งอันนะครับและด้านล่างเนี่ยสามารถหมุนได้350องศาทุกคนครับเดีย๋ยวจะบอกว่าไอ้กล้องตัวนี้เนี่ยมันไม่จําเป็นต้องไปติดหลายๆจุดนะฮะ, <ๆ S 2> ะเพราะว่ากล้องหนึ่งตัว รเราตั้งค่าในแอปเตือนมีเวลาคนเดินผ่านก็ได้ด้วยนะครับที่เด็ดฮะกล้องนี้เนี่ยเป็นภาพสี24ชั่วโมงครับมีอินฟราเรดและไฟ LED มาให้ถึง24ดวงครับตัวบันทึกภาพพร้อมกัน2กล้องฮะภาพชัดแล้วนะครับเสียงก็ชัดเวอร์ถ้าอยากจะพูดคุยผ่านกล้องก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมกดให้ดูเฟยาจา๋าเล่นเสร็จหร้อยังลูก ข้าบ้านได้แล้วกล้องตัวนี้นะครับทำมาเพื่อบ้านที่ไร้มุมอับจริงๆฮะเก็บได้ทุกมุมครับไม่มีเน็ตก็ใช้ได้แถมรุ่นนี้นะฮะมาแบบติดตั้งง่ายภายใน30วินาทีครับเราไม่ต้องใช้ช่างก็ได้ติดตั้งเองได้เลยฮะดูออนไลน์ได้ทุกที่เดนโก้ p อ w i n วินตัวเดียวเฝ้าบ้านเฝ้าร้านได้แค่ใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนั่นเองนะครับและไม่ต้องห่วงนะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยติดด้านนอกนะครับเวลาฝนตกหรือโดนน้ำเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับเครื่องใช้ได้ปกติครับและอีกอย่างที่เยี่ยมมากผมยก เพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านของเราปลอดภัยนะครับเดนโก้ไอทีทวินนะฮะกล้องดีๆแบบนี้บอยใช้ ai, ยังไงก็ใช่ครับ